يا الله يا رحمن يا رحيم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขความสันตินะครับ จงประสบแก่พี่น้องที่รับชมรายการสลามล้านนานะครับ ช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนานะครับ ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวีนะครับ ทีวีเพื่อพี่น้องผู้ศรัทธาชนนะครับ ก็ ทุกครั้งนะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องนะครับ ได้สนับสนุนนะครับ ทางทีวียาตีมนะครับ ภายใต้มูลนิธิ ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านะครับเนาะ เพราะมันยังมีค่าใช้จ่ายแหมมากมายนะครับ สำหรับที่จะใช้จ่ายในองค์กรนะครับ สำหรับเด็กกำพร้าเด็กยากจนนะครับ ที่ยังรอการดูแลช่วยเหลือจากพี่น้องอยู่ครับผม หลังจากที่เราได้ อู้คุยนะครับเนาะ เรื่องของชาติพันธุ์ต่างๆ ใน พื้นที่ล้านนานะครับ ตอนที่แล้วนะครับ เอาไปดูเรื่องราวของพี่น้อง มุสลิมนะครับ เชื้อสายเบงกาลี หรือว่าบังกลาเทศนะครับ ในพื้นที่อำเภอแม่สะเรียงนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาพี่น้องนะครับ ไปดูเรื่องราวของพี่น้องมุสลิมจีนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ และในพื้นที่แดนล้านนาว่าความเป็นมาการอพยพเข้ามาอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีความเป็นมาจะใดนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากครับ ดร.สุชาติ เศรษฐมาลินีนะครับ ท่านเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ ก็ได้มาอู้มาเอ่ยนะครับ มาเล่าเรื่องราวของพี่น้องมุสลิมจีนให้เราได้รับฟังครับผม
ขอความสุขสันติ ความเมตตาจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ จงประสบแด่ท่าน ที่กำลังรับชมนะครับ รายการในทีวีขณะนี้ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็เวลาเรานึกถึงมุสลิมเนี่ยนะครับ โดยทั่วไปนะครับ คนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยก็จะนึกถึงคนที่ต้องมีหน้าตาแขกๆนะครับ นึกถึงโลกอาหรับนะครับ ในขณะที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยมุสลิมเราคนที่นับถือศาสนาอิสลามทั่วโลกนั้นเนี่ยมีประมาณ 1,800 ล้านถึง 2,000 ล้านคนนะครับ แต่คนที่เป็นชาวอาหรับ เชื้อสายอาหรับ ชาติพันธุ์อาหรับนั้นเนี่ยนะครับ มีไม่ถึง 20% นะครับ ที่เหลืออีก 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นั้นเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ไม่ใช่อาหรับนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีคำพูดหนึ่งที่บอกว่า คนอาหรับทุกคนเนี่ยไม่ใช่มุสลิมนะครับ เรามีอาหรับยิว อาหรับคริสต์นะครับ แล้วก็มุสลิมทุกคนก็ไม่ใช่คนอาหรับ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่าประเทศที่มีประชากรมุสลิมมากที่สุดในโลกนะครับ คือเพื่อนบ้านเรานี่เองนะครับ ก็คือประเทศอินโดนีเซีย มี 200 กว่าล้านคนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งแรกที่ผมอยากจะให้ท่านที่กำลังรับชมได้ทำความเข้าใจและบอกต่อนะครับ ให้กับเพื่อนต่างศาสนิกนะครับ ได้เข้าใจ ช่วงกลางศตวรรษที่ 19 นะครับ ก็มีบันทึกนะครับว่าได้มีผู้นำจีนมุสลิมเราที่มาจากมณฑลยูนนานนะครับ ได้เริ่มเข้ามาใน ภาคเหนือในเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็ไปตากไปอะไรต่างๆเดินเป็นคาราวานม้าต่างไปทั่วภาคเหนือเลยครับมีบทบาทสำคัญมาก
ครับ
มีบันทึกผมเคยอ่านเจอในบันทึกของมิชชันนารี
ครับ
เราอย่าลืมนะครับว่ามิชชันนารีเนี่ยก็จะเป็นคนเผยแพร่ศาสนาคริสต์เข้ามาในภาคเหนือของไทยเนี่ยก็ยาวนาน100 กว่าปีเช่นกันนะครับเขาได้บันทึกว่าเวลาเขาเดินทางไปเผยแพร่นะครับศาสนาที่ไหนเนี่ยไปอุตรดิตถ์ไปแพร่ไปที่ไหนต่างๆปรากฏว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนจะไปเจอแต่คาราวานม้าต่าง
อืม
นะครับของพวกคนจีนยูนานนะครับซึ่ง ทุกวันนี้เราเรียกเขาว่าเป็นจีนห่อจีนห่อแต่ตรงนี้ก็ต้องทำความเข้าใจอีกนะครับเวลาเราพูดถึงจีนห่อเนี่ย
ครับ
มันจะมีทั้งคนที่เป็นจีนห่อทั้งเป็นมุสลิมและไม่ใช่มุสลิม
ครับ
นะครับคนจีนห่อนะครับที่เราเรียกความจริงคนจีนยูนานเนี่ยเขาไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นห่อนะครับแต่เป็นคำที่คนท้องถิ่นคนที่อื่นเนี่ยมาเรียกเขา
ครับผม ใช่
นะครับแล้วจริงๆคนจีนเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าเป็นคนหุย
อืม
นะครับเป็นชาติพันธุ์หุยซึ่งเราต้องเข้าใจอีกเพราะว่าในขณะนี้ประเทศจีนเนี่ย มีประชากรมุสลิมที่อยู่ในประเทศจีนขณะนี้จากการสำรวจถ้าเป็นตัวเลขของรัฐบาลเนี่ยก็อาจจะประมาณ30ล้าน40 ล้านนะครับแต่จากการสำรวจของมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้เมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมเห็นและได้มีการพูดมานะว่าตัวเลขประชากรมุสลิมจริงๆเนี่ยน่าจะมีประมาณ
ครับผม
60-70 ล้านคน
ครับ
นะครับแล้วหลังจากเหมาเจ๋อตุงได้ปฏิวัติเนี่ยก็ได้มีการสำรวจกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในจีนซึ่งมีเยอะมาก
ครับ
แล้วก็จะให้การยอมรับนะครับว่ามีชาติพันธุ์อะไรบ้าง
ครับ
นะครับเหมาเจ๋อตุงก็เอานักมนุษยวิทยาเนี่ยไปสำรวจปรากฏว่าก็พบว่าประเทศจีนนั้นมีทั้งหมด56ชนชาตินะครับชนชาติไหนที่มีวัฒนธรรมเหมือนกันมีภาษาเหมือนกันอะไรเนี่ยนะครับก็จะ จัดเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งที่เรียกว่า nationality หรือว่าชนชาติก็ปรากฏว่าชนชาติที่สังคมจีนหลังเหมาเจ๋อตุงให้การยอมรับจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมด56ชนชาติเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูในบัตรประชาชนของคนจีนเนี่ยเราจะเห็นเขาจะเขียนบอกเลยครับว่า
ครับ
ชื่อเพศเกิดเมื่อไหร่เสร็จแล้วเขาจะบอกเลยว่าหมิงจูหมิงจูคือชนชาติอะไรจะระบุไว้ในบัตรประชาชนเลยเพราะฉะนั้นคนจีนบัตรประชาชนก็จะมีเป็นระบุ1ใน56ชนชาติ
ครับผม
แล้วใน56ชนชาตินั้นเนี่ยนะครับมีชนชาติที่เป็นมุสลิมเนี่ยถึง10ชนชาติ นะครับเวลาเรานึกถึงคนจีนมุสลิมเนี่ยเราก็จะนึกถึงที่เป็นข่าวคือชาวซินเจียงวีกูในซินเจียงนะครับแต่จริงๆแล้วกลุ่มชนมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนนั้นเขาเรียกว่าเป็นคนหุยคนหุยก็คือคนบรรพบุรุษของคนพี่น้องจีนมุสลิมที่มาอยู่ในภาคเหนือในเชียงใหม่ของไทยขนาดนี้จะเป็นชนชาติหุยเขาเรียกหุยนะครับทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องความเป็นมาเพราะฉะนั้นเขาก็จะเข้ามาค้าขายจนกระทั่ง มีเริ่มมาเข้ามาตั้งหลักแหล่ง
ครับ
นะครับกลายเป็นชุมชนที่สำคัญที่ผมคิดว่าพี่น้องมุสลิมในประเทศไทยจะรู้จักดีเวลามาไนท์บาซ่ามาอะไรต่างๆก็จะเห็น มัสยิดที่อยู่ใจกลางไนท์บาซ่านะครับอยู่ในซอย ไนท์บาซ่าตรงนั้นนะครับที่เรียกว่ามัสยิดอิสลามบ้านฮ่อนะครับก็ อันนั้นก็จะเป็น จุดตรงข้ามกับมัสยิดบ้านฮ่อเนี่ยก็จะเป็นบ้านของท่านเจิ้งชงหลี่ซึ่งเป็นเหมือนกับเป็นผู้นำผู้ก่อตั้งนะครับของชุมชนมุสลิมบ้านฮ่อนะครับขึ้นมาเป็นจุดพักของคาราวานม้าต่างนะครับเพราะฉะนั้นคนจีนที่เข้ามาเนี่ยพอเริ่มเข้ามามากขึ้นมากขึ้นแล้วระลอกที่สำคัญที่เข้ามาในประเทศไทยที่สำคัญก็คือหลังจากการที่เหมาปฏิวัติพอเหมาปฏิวัติปุ๊บก็ต้องปิดพรมแดนพอปิดพรมแดนคนที่ออกมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับเข้าไปได้นะครับก็เลยเข้ามาอพยพเข้ามาในพม่าเข้ามาในภาคเหนือของไทยแล้วก็กระจายไปในเชียงรายในลำปางในเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับก็จะมีชุมชนมุสลิมเนี่ยกระจายอยู่ไป ทั่วไปนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นความเป็นมาที่ทำให้มุสลิมในภาคเหนือที่เป็นคนจีนเนี่ยก็จะมี การกระจายไปแล้วก็มีบทบาทนะครับสำคัญในการกระจายสินค้าเนื่องจากเขามีคาราวานม้าต่างนะครับเขาก็จะมีบทบาททางเศรษฐกิจที่สำคัญในการที่จะกระจายสินค้าไปในที่ต่างๆให้กับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆที่ในภาคเหนือเราเนี่ยจะมีอยู่เยอะมากนะครับไม่ว่าจะมีม้งมีลาหูมีอะไรต่างๆที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนอยู่ตามภาคเหนืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับบทบาทของคนจีนมุสลิมเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญในการขยายการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาได้รับความไว้วางใจนะครับด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความที่จะต้องมีความยึดมั่นในศาสนานะครับต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าต่ออะไรต่างๆนะครับก็จึงได้รับการ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับชาติพันธุ์ต่างๆมีได้รับความไว้วางใจในการที่จะ เป็นคู่ค้าอะไรต่างๆนะครับของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับจนในที่สุดเนี่ย ชุมชนมุสลิมที่เป็นคนจีนในภาคเหนือปัจจุบันก็เลยกระจายไปถ้าเราไปแม่สายเราก็จะเห็นมัสยิดอันนูรที่แม่สายนะครับซึ่งปัจจุบันนอกจากคนจีนมุสลิมก็จะมีหลากหลายชาติพันธุ์ที่อยู่ที่นั่นนะครับมีในตัวเมืองเชียงรายเองก็จะมีมัสยิดที่เป็นรูปทรงแบบ เก๋งจีนแบบทางประเทศจีนอะไรเงี้ยนะครับแล้วเข้ามาในทางเชียงใหม่เนี่ยที่ชุมชนหลายแห่งที่เป็นชุมชนจีนมุสลิมที่สำคัญก็จะอยู่ในอำเภอฝาง 3 4 5 มัสยิดนะครับแล้วก็อยู่ในเมืองเชียงใหม่อีกหลายมัสยิดนะครับมัสยิด บ้านฮ่อมัสยิดอัตตักวาต่างๆแต่ปัจจุบันเนี่ยก็จะอยู่ผสมผสานกันหลากหลายชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นเบงกาลีปากีสถานอินเดียอะไรต่างๆที่ก็เข้ามาพร้อมๆกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นประวัติความเป็นมาโดยคร่าวๆนะครับของคนที่เป็นคนจีนยูนานมุสลิม จริงๆแล้วผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะศาสนาอิสลามนะครับทุกศาสนาเวลามันเดินทาง ศาสนาพุทธในอินเดียนะครับศาสนาคริสต์นะครับก็เกิดในแถบ นะฮะตอนหลังกระจายไปในยุโรปในที่ต่างๆทุกศาสนาเวลามันเดินทางไปที่ไหนเนี่ยแน่นอนครับมันก็ต้องมีการปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นถ้าเกิดเราจะใช้ภาษาอังกฤษก็ต้องมีการ contextualize นะครับเข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นมุสลิมเราเข้ามาในเมืองไทยก็ต้องมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลานะครับยิ่งในเมืองไทยยิ่งน่าสนใจเลยครับในความเป็น จีนมุสลิมที่อยู่ในภาคเหนือ ซึ่งในภาคเหนือเราก็มีภาษาล้านนาของเรา
ใช่ครับใช่
เราอู้กำเมือง
ก็เหมือน
เรากินข้าวนึ่ง เรากินลาบ เรากินอะไรต่างๆที่เป็นวัฒนธรรมการกินของคนเชียงใหม่เราก็ปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมการกินการอะไรต่างๆ ในภาคเหนือ เพียงแต่ การกินนั้นจะเป็นลาบจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราก็มีการเชื่อแบบฮาลาลแบบอิสลาม แต่รสชาติแต่ การทำการปรุงต่างๆก็อาจจะเหมือนคนวัฒนธรรมการกินของคนภาคเหนือนะครับ อันนี้ก็คือการปรับตัวแล้ว ผมคิดว่าที่น่าสนใจที่ผมอยากจะบอกเล่าให้พวกเราได้มีความภาคภูมิใจนะครับพี่น้องมุสลิมเราทั่วประเทศนะครับ ว่ามุสลิมเราเข้ามาในภาคเหนือนั้น ตอนนี้เราโดนโจมตีมากมายนะครับ ในสื่อในต่างๆว่ามุสลิมเนี่ยเหมือนกับเป็นปรสิตที่เข้ามาเกาะกินสังคมไทยอะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วผมอยากจะเรียนเลยครับว่ามุสลิมเรา ทุกที่ไม่ว่าภาคกลางภาคใต้หรือแม้แต่ในภาคเหนือ ซึ่งเรามีจำนวนน้อยมาก ตอนนี้เรามีแค่ 17 มัสยิดนะครับ จดทะเบียน 14 ไม่ได้จด 3 นะครับ แล้วเราอยู่กันมา100 กว่าปี ตลอดประวัติศาสตร์ของเรานั้น มันมีการสร้างคุณูปการให้กับ เมืองเชียงใหม่ ให้กับภาคเหนือให้กับที่ที่เราอยู่เยอะแยะมากมาย ผมยกตัวอย่างในรัชกาลที่ 6 ได้เสด็จมาในเชียงใหม่ ก็มี เห็นว่าเชียงใหม่ตอนนั้นยังไม่มีสนามบิน น่าจะต้องมีการ ทำสนามบินที่เชียงใหม่ขึ้นมา ก็มีการพอทราบว่าที่ผืนใหญ่ในสนามบินเชียงใหม่เนี่ยคนที่เป็นเจ้าของคือเป็นของมุสลิม ปรากฏว่าก็มาส่งคนมาถามซื้อ พอมุสลิมเรารู้ว่าในหลวงจะมาถามซื้อที่ดินสร้างสนามบิน เราไม่ขายครับเราจะขายให้ในหลวงได้ยังไงครับ เราบริจาค 225 ไร่ 2 งานบันทึกอยู่ใน ราชกิจจานุเบกษาปีพุทธศักราช 2467 นะครับ อันนี้บันทึกชัดเจนเลยครับว่าเราได้บริจาคสร้างสนามบิน ตอนนั้นเรียกว่าสร้างสนามเครื่องบิน 200 กว่าไร่ ขุนตาลนะครับ ใช้เวลา 11 ปีนะครับถ้ำขุนตาลที่จะเจาะอุโมงค์ขุนตาล มุสลิมจีนเรามี คาราวานม้าต่าง เราใส่เสบียง ใส่อาหารอะไรต่างๆไปช่วยนะครับ ให้กับพนักงานที่ขุดเจาะอะไรต่างๆ วิศวกรที่ขุดเจาะป้าเด่นดูลาพันธ์คนช้างคานเนี่ยครับนะครับ มุสลิมช้างคานเป็นวิศวกรที่คุมมีความรู้มาอพยพนะครับมาจากที่อื่น มีความรู้ด้านวิศวกรก็มาช่วยคุมงานเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างที่เราได้ทำคุณูปการเยอะแยะมากมายให้กับสังคม เรามีการปรับตัวได้ดีนะครับในสังคมที่เราอยู่ เพราะมุสลิมเรานะครับมันมีคำมีหะดีษที่เราถูกสอนมาตลอดคอยรุนนัสอัมฟะฮุมลินนัสมนุษย์ที่ดีเลิศคือมนุษย์ที่จะต้องทำประโยชน์ให้กับแผ่นดิน ผมคิดว่ามนุษย์ให้กับสังคม นี่คือสิ่งที่อยู่ในหัวใจของคนมุสลิมไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ เราทำประโยชน์ให้กับสังคมมาตลอดนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเราก็มีการปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นอยู่ตลอด ผมอยากจะจบอย่างนี้ครับ แม้แต่ในมัสยิดบ้านฮ่อเราเนี่ยมันจะมีแผ่นป้ายอันหนึ่งผมพูดหลายที่แล้วนะครับที่เป็นแผ่นป้ายสีแดงข้างบนเนี่ยเป็นภาษาอาหรับจากอายะอัลกุรอานว่าอินนัลมัสซาจิดาลิลลาฮิฟะลาตัดอูมัลลอฮะอะดาและจงอย่าวิงวอนขอผู้ใดนอกจากอัลลอฮ์นะครับและมัสยิดคือบ้านของอัลลอฮ์จงอย่าวิงวอนขอผู้ใดนอกจากอัลลอฮ์ ตรงกลางสุเหร่าอิสลามเชียงใหม่เป็นภาษาไทย ตรงบรรทัดที่3หุยเจ้าหนีป้ายถังเป็นภาษาจีนเห็นไหมครับแล้วที่สำคัญก็คือ ตรงมุมป้ายเป็นลายดอกที่เรียกว่าเป็นดอกทิพย์มณฑา นะครับผมทราบมาจากนักประวัติศาสตร์ศิลปะ เขาบอกว่าตรงลายดอกนั้นเนี่ยอาจารย์ไม่ใช่ลายไทยนะเป็นลายเฉพาะของล้านนา เพราะฉะนั้นผมเห็นแผ่นป้ายอันเนี้ยผมเลยรู้สึกว่าโอ้มันน่าสนใจมากว่าเรามีอัตลักษณ์ที่มีความหลากหลายมาก เรามีทั้งอัตลักษณ์ความเป็นมุสลิมที่เป็นภาษาอาหรับความเป็นไทยความเป็นจีนความเป็นล้านนาที่มันหลอมรวมอยู่ในที่เดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าจะถามผมว่าผมคือใครพวกเราคือใครผมก็จะบอกว่าเราคือมุสลิมไทยเชื้อสายจีนแห่งล้านนา ซึ่งผมคิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่สวยงามนะครับความหลากหลายนะครับ ที่ อิสลามมองว่ามันคือความงดงามมันคือรอห์มะห์มันคือความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามามันเป็นการประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของพระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ของคนจีนมุสลิมในล้านนาแต่มันคือความยิ่งใหญ่ของพระผู้เป็นเจ้าที่ได้ให้เรามาอยู่บนผืนแผ่นดินนี้มาสร้างประโยชน์บนผืนแผ่นดินนี้นะครับเนี่ยก็คือเป็นประวัติเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมอยากจะกล่าวเปิดให้กับพวกเรานะครับพี่น้องมุสลิมแล้วก็พี่น้องต่างศาสนิกนะครับได้รับรู้ได้เข้าใจนะครับพวกเราครับผม
صلى الله على محمد.
ครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพี่น้องมุสลิมจีนนะครับมุสลิมจีนยูนานจริงๆแล้วนะครับมุสลิมจีนยูนานนะครับคำว่าหุยนะครับก็หุยก็ เป็นกลุ่มชนหนึ่งนะครับใน56ชนชาตินะครับที่อยู่ในประเทศจีนนะครับ พี่น้องชาวหุยของเรานะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับจะมีบรรพชนหรือบรรพบุรุษนะครับมาจากเอเชียกลางอาหรับและก็เปอร์เซียนะครับก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับที่ มีความสำคัญกลุ่มหนึ่งนะครับในประเทศจีน ครับพี่น้องครับผมจะพาพี่น้องไปดูวิถีของพี่น้อง มุสลิมจีนนะครับที่บ้านยางนะครับซึ่งวันนั้นก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานแต่งงานของพี่น้องนะครับที่ มุสลิมจีนที่บ้านยางนะครับก็เลยอยากจะให้พี่น้องนะครับได้พอได้กอยได้ชมพร้อมๆกันไปนะครับชมครับผม
صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم.
ครับสลามอะลัยกุมครับวันนี้พาไปแอวที่งานแต่งงานที่บ้านยางนะครับอำเภอแม่งอนนะครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวพากันไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันครับเดินทางมาทางเส้นทางนะครับที่แยกเข้าดอยอ่างขางนะครับ ก็เส้นทางสายนี้ค่อนข้างจะเป็นเส้นทางที่ ขี่รถได้ดีนะครับเพราะหนทางดีนี่ก็ทิวทัศน์ระหว่างทางนะครับภูเขาที่เห็นข้างหน้านี่ก็จะเป็น ดอยอ่างขางนะครับช่วงนี้มันก็จะปลูกอย่างก็ ปลูกหอมนะครับ เก็บดอกหอมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทิวทัศน์เบื้องหน้าเอานะครับ เราไปประมาณเนี่ยสัก20 โลหรือ20 โลนี่ก็จะถึงดอยอ่างขางนะครับแต่วันนี้เขาบอกไปนะครับเขาจะไปที่บ้านยางนะครับชุมชนจีนนะครับเขาก็จะเห็นสวนส้มนะครับตอนนี้เขาถึงบ้านปางควายนะครับ สวนส้มสวนลิ้นจี่นะครับซึ่งเป็นอาชีพหลัก หรือก็อาชีพหลักของคนที่นี่นะครับ ก็จะมีทั้งสวนส้มสวนลิ้นจี่นะครับ ก็ถือว่าเป็น รายได้หลักของชุมชน ในพื้นที่นี้นะครับอำเภอฝางส้มดังนะครับส้มสายน้ำผึ้งส้มมันอย่างหลายๆอย่างนะครับที่ดังๆก็ ผลผลิตก็มาจากพื้นที่เขาจะเข้าไปที่บ้านยางนะครับ ก็คุ้มดอยหลวงก็อยู่ในนี่นะครับเจเมยสุกี้ยูนานนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวเข้านี่นะครับ เลี้ยวซ้ายเนาะพอเข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้าย นะครับก็จะเข้าสู่ พื้นที่ เป็นชุมชนชาวจีนอพยพนะครับ น่าจะเป็นทั้งแถบเลยนะครับว่า ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของที่ คนจีนนะครับบอกว่า จีนมุสลิมจีนฮั่นนะครับก็จะเข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้นะครับปัจจัยน้อยๆเหมือนกันนะครับเป็น พี่น้องว่าพื้นที่จะเห็นซุ้มนะครับซุ้มจีนนะครับที่จะตั้งเข้าหมู่บ้าน ของพี่น้องชาวจีนนะครับบ้านยางโอ้ มาดูดอกนะฮะเดี๋ยวพาไปดูดอกนะ ดอกซากุระแล้วก็ดอก
ซากุระบ้านยาง
นะครับซากุระบ้านยางนะครับ พระท้องดอกอะไรก็ พญาเสือโคร่ง นะฮะว่ามาตัวกูรูผู้รู้นะครับป้ายต่างๆในข้างตางนี่ก็จะเป็น ป้ายที่พญาเสือโคร่งข้างๆนะครับผม นั่นแหละครับพญาเสือโคร่งโอ้งามดอกกำลังงามเนาะ
งามแต่งาม
ก็พื้นที่นี่ครับเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจแห่งพื้นที่หนึ่งนะครับนะ พื้นที่ชุมชนชาวจีนนะครับนะ เขาก็เห็นบ้านเพื่อนนะครับก็จะอยู่ริมดอยนะครับ คนจีนห่อเนี่ยเขานิยมอยู่ในพื้นที่สูงนะครับเนาะเพราะอากาศดี เพราะว่าบ้านเขาก็คล้ายๆว่าบ้านเขาก็อยู่บนดอยกันนะครับนะ ก็พอมาอยู่ทางบ้านเรานี่ก็อยากจะอยู่ คล้ายๆกับบรรยากาศบ้านเพื่อบ่ฮือกึดถึงบ้านนะครับ นะก็จะเห็นนะครับ เป็นภูเขาเลากานะครับ นะครับเนาะ ก็เห็นไอโดมัสยิดแล้วนะครับนะตอนนี้ก็เข้าไปอยู่ในชุมชนบ้านยางกลางบ้านยางนะครับซึ่งมี ทั้งพุทธ นี่เป็นของคริสเตียนนะครับนะ มันยังมีกลุ่มของ นะครับ อันนี้รถมาให้เขาไปก่อนเนาะ อันนี้สวัสดีครับมาขายแตงโมนะ กิโลละ10 บาทโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปครับมาตันพิธีกรรมเหมือนเดิมนะครับผมก็มาก็มอกมากินข้าวเหียก้านะครับวันนี้คนกำลังทำ ลุกจากพิธีนิกา เพื่อจะมามัสยิดนะครับมาซอกกินข้าวกินน้ำกันก้า นะครับก็จะมาซอกจับข้าวจับน้ำกันนะพี่น้องเนาะวันนี้ก็จะเข้ามาบริเวณงานนะครับคึกคักครับก็
รถเต็มเลย
บริเวณมัสยิดก็จะกว้างขวางหน่อยนะครับเนาะ
เอาป้าไม่เตาอ่ะ
อันนี้มัสยิดนะครับมัสยิดบ้านยางนะครับผมก็ เป็นมัสยิดที่สวยงามแห่งหนึ่งนะครับ ในอำเภอฝางนะครับภายในบริเวณงานนะครับ ได้ยินเสียงจีนออกมาละป้าย ด้านหลังของ แต่งงานชาวจีนนะครับเราก็จะได้ยินเสียงเพลงจีนนะครับ เบาๆนะครับเพลงจีนโบราณแล้วนะ
得到我们所有的贵宾亲戚朋友啊，深深的啊，辛苦的这样子赶来到来帮助。
ครับกล่าวขอบคุณแล้วก็ถึงเวลากินแล้วเนาะ กำตะเกียบคนโก้นะครับเนาะ โอ้ยข้าวคนใบนะครับ ครับลุยครับลุยวันนี้มีอาหารอร่อยครับข้างในนะครับเนาะ
对不起，大家就是一桌八个，一桌八个。
อันนี้ก็จะเป็นแกงจิ้นงัวนะครับ อันนี้เป็นออเดิร์ฟนะครับ ออเดิร์ฟ อันนี้เป็นอาหาร โบราณของจีนเนาะ ชื่อจะมาโฮนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่ดำนะครับผัดไก่ดำ ครับก็พูดถึงอาหารก่อนนะครับก็อาหารโต๊ะจีน แบบพรีเมียมเลยนะครับจัดเต็มนะครับจัดหนักนะครับสำหรับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ เด็กๆพร้อมกินข้าวนะ โอ้ยเพียงว่าครับนี่ก็เป็นอีกบรรยากาศนะครับของการแต่งงานของพี่น้องมุสลิมชาวจีนนะครับ ก็เสียดายครับเสียดายที่ไม่ได้มีโอกาสร่วม พิธีกรรมทำนิกานะครับเพราะว่าพิธีกรรมทำนิกาจะเป็นพิธีสำคัญของชาวจีนนะครับ เสียดายมากเลยนะครับก็เลยไม่ได้ภาพมาฝากพี่น้องนะครับก็ยังไงก็ชมลานจอดรถนะครับ แล้วก็มัสยิดไปก่อนพลางๆนะครับเนาะมัสยิดในพื้นที่อำเภอบ้านยางนะครับผม เป็นชุมชนบ้านยางนะครับเนาะ ก็เปลี่ยนสภาพนะครับหลังจากน้ำท่วมไปนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับ ชุมชนจีนบ้านยางแห่งนี้นะครับ ครับ หลังจากอิ่มหนำสำราญกันแล้วนะครับ เฮาก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ บ่มีงานเลี้ยงใดตี้บ่มีวันเลิกลานะครับ เมื่อถึงเวลาจากก็ต้องจากกั๋นไปนะครับเนาะ ปิ๊กบ้านปิ๊กจองบ้านใผบ้านมันนะครับเนาะ ก็บรรยากาศแบบจีนๆ นะครับ ก็หาชมได้ยากนะครับผม อันนี้บรรยากาศข้างทางครับ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าพญาเสือโคร่งนะครับ หรือซากุระเมืองเหนือของบ้านเฮานะครับ ซึ่งสวยงามมากครับผม ลาจากกั๋นด้วยภาพสวยๆ นะครับ ชมภาพซากุระเมืองเหนือนะครับ หรือดอกพญาเสือโคร่งครับ อัสสลามุอะลัยกุม
إن شاء الله إن شاء الله.
ครับพี่น้อง นี่ก็แหมวิถีนึ่งครับ วิถีก๋านแต่งงานของพี่น้องชาวจีนในพื้นที่ล้านนานะครับ โดยเฉพาะอำเภอฝางนะครับ ค่อนข้างจะมีพี่น้องมุสลิมเชื้อสายจีนนะครับ ที่อพยพมาตั้งแต่บรรพชนนะครับ เข้ามาปักหลักปักฐานนะครับ จ๋นลูกจ๋นหลานนะครับ ได้เป๋นคนไทยหมดแล้วนะครับผม ก็ถือว่าเป๋นสิ่งตี้เอามาแลกเปลี่ยนกับพี่น้องนะครับ ถือพี่น้องนะครับ ได้ชมนะครับ วิถีประเพณี ซึ่งแต่ละตี้แต่ละพื้นที่นะครับ มันก็คงจะบ่เหมือนกั๋นนะครับเนาะ เฮาได้แลกเปลี่ยนวิถีวัฒนธรรม เฮาได้เฮียนฮู้ซึ่งกั๋นและกั๋นนะครับ เฮาก็จะได้ลดช่องว่างนะครับ ลดหลายๆ อย่างนะครับ ลดอคติ ลดความต่าง มันเป๋นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วนะครับเนาะ โดยเฉพาะมุสลิมแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศนะครับ ความคิดความต่างมันก็ย่อมเป๋นเรื่องธรรมดานะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ คือเฮาฮักกั๋นเพื่ออัลลอฮ์นะครับ แล้วก็เกลียดกั๋นเพื่ออัลลอฮ์นะครับ ก๋านตี้อยู่ในสังคมหื้อมันสงบสุขได้นะครับ ก็เกิดเนื่องมาจากเฮาเข้าใจ๋ซึ่งกั๋นและกั๋นนะครับ วันนี้ก็คงขอลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอหื้อพี่น้องนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ มีพลานามัยตี้สมบูรณ์นะครับ มีริสกีตี้กว้างขวางนะครับ ขออัลเลาะห์ตะอาลานะครับ เมตตาทุกท่านนะครับ คืออยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้คงลาจากพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุม
يا الله يا رحمن يا رحيم.